ฟองพี่ไม่ได้เป็น
เอางี้
ฟังเสียงพี่ดีๆนะน้ำเสียงพี่
เพื่อ
เป็นนะฟองนะ
เพื่อให้มันโอเค1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6
เราคิดได้ skip ได้ skip ได้กูจะตายแล้ว
ใจพ่อยหมาตัวนี่เอาพี่อเล็ก ที่โดนโหวตอ่ะ
อะไรวะ
ฟองกำลังตื้อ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 อยู่
อะไรวะ
ทำไมกินเวลานายขนาดนี้
ลูกสาวฟองกำลังลูกสาว
อีกแล้วเหรอเฮ้ยพอได้ใส่ มีดแทงหัวนี่มันได้เป็นบ่อยๆเลยนะตึ๊ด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 อันนี้ดับไฟใช่ไหม เฮ้ย2 3 4 5 5 วิ5 วิประมาณ5 ถึง 4 วิเฮ้ย5 6 วินี่แหละประมาณนั้น
ก็ มีคนเข้าห้องไฟมาที่ดังก็คือมีอเล็กกับมินอ่ะสองคนก็ไปพุบไปจัดการกัน
เออ
ใครดูกล้องอ่ะ
ข้าพเจ้า
ใครวาเห็นเขาเดินมาตอนช่วงไหน
มินเดินมาก่อนแป๊บนึงแต่ภูมิไม่ได้นะแต่อะไรก็เดินมาทีหลังเพราะผมแบบกดกล้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเห็นมินมาก่อนจังหวะแรก
ผมส่องดาวอยู่ขวามือครับ
ผมอยู่ ดูชีพจรกับพี่ก้องสองคน
ฟองกำลังตื้อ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 อยู่
อะไรวะ
มากินเวลานายขนาดนี้
ลูกสาวฟองกำลังลูกสาว
อะไรวะเนี่ย
อันนี้คือศพที่
ตกที่ dropship
ไม่ได้ข้อมูล
ไม่ได้ข้อมูลอะไรก็มีสองสิ่งเนี่ย
ข้อมูลอะไรพี่ฟองกำลังแต่แน่อย่างเงี้ย
คนที่มีนเห็นลงมามีลงมาก่อนคนที่อยู่ข้างบนอ่ะมีใครไม่รู้คนหนึ่งแล้วก็พี่ใหม่ตกมา
ตอนนี้ผมอยู่ชีพจรแล้วพี่5 วิไม่ใช่ผมแน่นอนพี่
บอกว่า เกมมันไวพี่คือมันน่าจะค้างแต่ต้นเกมแล้ววิ่งวิ่งกระจายเพิ่งเจอศพน่าจะปิดไฟเราให้มาเจอศพมากกว่า
ใช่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 
แต่แอดมินอ่ะคือใหม่มาทีหลัง
ใช่ใช่
มีกล้องยืนดูก่อน
ใช่แล้วพี่ก้องบอก5 วิไม่ใช่ผมแน่นอนเพราะผมไม่ทันอยู่แล้ว
ใช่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 
ไม่ใช่ฟองเหมือน
ไม่
แต่แดแดตื้อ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 
ใช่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 
เล็กอ่ะเล็กเล็กอ่ะ
ไม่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  ได้อะไรบ้างเนี่ยกูถามจริงฮะ
เซ็กซี่ก็ขาอ่อน
ได้อยู่กล้องได้อยู่ได้อยู่
ได้ ใช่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 ได้ไม่
ขาอ่อนพี่เซ็กซี่ใช่ไหมล่ะ
ถ่ายดำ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 
พี่ฝากด้วยนะผมปวดขี้ว่ะ
แล้ว
ไอ้ขี้โดนโหวตออกก็ไม่รู้นะ
สุด สวัสดีพี่ฟอง ไปทางซ้ายบ้างนะผมจะฆ่าบ้างนะทุกคนนะ ปุ่มนี้มันอะไรกันเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูกล้องวงจรปิดดีกว่า จอห์นสโนดูใครอะพี่ใหม่ไปขี้จริงๆปะเนี่ย ไปขี้หรือไปสูตรไหนวะ พี่ใหม่ไปขี้จริงๆเหรอ ผมต้องคิวบ้างละผมต้องทำงานแทนพี่ใหม่บ้างละตายเมื่อกี้ที่แบบ อุ้ยเกือบฆ่า
เฮ้ยสองศพเลยเหรอ
ไม่นะอาจารย์ศพพี่ไข่หวานอยู่ในห้องกล้อง
อันนี้พี่ใหม่มาหรือยังเนี่ย
ฮะมาแล้ว
โอ้โหตกใจหมด
พี่ใหม่ไม่ได้ไป
ศพน่าจะเพิ่งตาย
ยืนแค่พักเดียวเอง
ไปไหนมา
ก็แก้ไฟเสร็จผมก็วิ่งไปทางขวาตอนนี้กำลังจะไปไอ้ตรงโหนดอะที่
ศพตรงไหนนะศพตรงไหนนะพี่
ศพหน้ากล้องเลย
ก่อนแก้ไฟยิงจรวดพี่
เออใช่เมื่อกี้
มีเดินเข้ามาอยู่
สวนกับมาร์คตรงห้องยิงจรวดก่อนพี่ฟองเดินมาทางด้านซ้ายมาเติมออกซิเจน
ออกซิเจนเลย
แล้วก็ ขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะเปิดไฟ
เปิดไฟเลยเหรอเปิดไฟเลยเหรอ
ที่ประจรพี่ไข่หวานเอ้ยเอ้าจาสโนตายด้วย
เพิ่งตายตอนไฟดับเพิ่งตายตอนไฟดับเพราะว่า
พี่ไข่หวานตายประมาณ6วิแต่จาสโนน่าจะเพิ่งตายเพราะเมื่อกี้ไม่เจอ
ใครไปแก้ไฟมั่ง
มีพี่ฟอง
พี่ฟอง
แล้วก็มาใช่ป่ะ
แล้ว
น่าจะตัดแหละเพราะว่าถ้าฆ่าคงไม่แก้ไฟต่อใจมันเด็ดไป
ถ้าจาสโนน่าจะประมาณ2วิ
ผมเจอ
เพราะว่าพี่ไข่หวานประมาณ6วิ
ถ้าไม่ฟองก็มาร์กอ่ะสองคนที่เจออยู่ในห้องตรงนั้น
ไม่ใช่นะ
แต่บอกว่าไม่
ต้องพูดอะไรพี่ต้องพูดพี่ต้องพูดพี่พูดเร็ว
ผมเหมือนจะเจอป๊อกกับจอห์นสโนกับพี่ใหม่ นานหรือยังวะในห้องแอดมินอะ
โอ้งั้นก็คงพี่ใหม่อะเพราะว่าป๊อกไม่ได้เป็น
พี่ฟองทำอะไรอะ พี่ฟองทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เหลือกี่คนมะเดี๋ยวผมขอไปดูนี่ก่อนเดี๋ยวผมไปดูชีพจรก่อนว่ามันเหลือกี่คนว่าพอที่แบบ double kill ได้ปะ1 2พี่ใหม่ไม่นับพี่ใหม่ไม่1 2 3 4 5 6 6คนแหละ พี่ฟองทำอะไรอ่ะพี่ฟองทำอะไรอ่ะสวัสดีครับพี่ฟองจำได้ไหม ก่อนหน้านี้เนี่ย ที่พี่ฟองแทงพี่อ่ะ จำได้ไหม จำได้ไหมที่พี่ฟองแทงพี่อ่ะจำได้ไหมพี่คิดว่าพี่ฟองน่าจะจำได้นะ ไอ้ไม่มาด้วยมาดูนี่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 
พี่ใหม่พี่
อะไร
พี่ใหม่พี่หนีไม่ทันนะ
หนีไหน
พี่ใหม่ฆ่าป๊อกทางซ้ายล่างแล้วพี่ใหม่ก็วิ่งไปทางห้องแอดมินแล้วผมตามไม่ทันพี่ใหม่หนีไม่ทันผมก็จะคว้าคอเตอร์แล้ว
ได้เลยครับผมว่าไม่ใช่พี่ก้องอย่างแน่แท้
ไม่ใช่ผมอยู่แอดมินผมดูชีพจร
ไม่พี่ใหม่เพิ่งหนีไปเมื่อกี้ตัวใหญ่เลยตัวฮาน <laughs> สีชมพูด้วย
ไม่ใช่มั่วแล้ว
ในนั้นมีใครบ้างอะมีแค่2คนเนี่ยเหรอ
ไม่รู้ครับพี่ผมว่าเข้าไปกรอกน้ำใช่ไหมแล้วผมก็เห็นป๊อกล้มต่อหน้าเลยแล้วผมก็เดินไปนิดนึงเจอพี่ใหม่กำลังกลับตัว
ไม่ใช่แต่ถ้า
ตีวงดูเทิร์น
ผมว่าตอนที่ double kill ผมจะอยู่ห้องดูชีพจรได้ไง
ก็เพราะว่าพี่ใหม่ฆ่าเสร็จแล้วพี่ก้องเพิ่งเป็นด้วยกันพูดให้ข้อมูลที่ผิดไง
ให้ข้อมูลอะไรตอนรอบแรกผมก็บอกอยู่ว่า
มัน5 วิอ่ะ
ที่ห้องไฟ
ไม่ตาเวฟเมื่อกี้ผมก็บอกอยู่าเวฟเมื่อกี้
ต
พี่ก้องเลยนะ
ตาเวฟเมื่อกี้ผมก็บอกอยู่ผมบอกอยู่ว่าในห้องนั้นอ่ะตรงที่จอห์นสโนว์ตายอ่ะเหมือนจะมีป๊อกกับพี่ใหม่อยู่แต่ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าอะไรยังไง
งั้นพี่ก้องไม่ใช่งั้นก็พี่ใหม่ใช่แน่นอน
ต้องโหวตต้องโหวตไม่ต้องโหวต
พี่ใหม่ผมขอโทษ
พี่หนีไม่ทันพี่ พี่กำลังตีวงยูเทิร์นอยู่นะพี่
พี่ใหม่ผมต้องทำเขาสงสัยผม เขาสงสัยผมอ่ะพี่ใหม่ พี่ฟองอยู่ดี ทำทะดำทะดำทะดำทำทำทะดำทะดำทะดำทำ ก่อนจะฆ่าพี่ฟองนะอะไรว่าจะไปฆ่าฟองเลยนะว่าจะฆ่าเล็กก่อนโอเคงั้นพี่ฟองมานี่พี่ฟองมานี่ ตามมาตามมาตามอะไรเนี่ยตามบ่อยเหลือเกินไม่เคยตามเหรอฮะ มึงแน่จริงมึงยืนอีกสิ มึงยืนอีกสิ ตำตะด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 ำ ตำตะดำตำตะดำตำตะดำตะดำ โอเค เดี๋ยวผมกดไอ้นี่อีกทีนึงแล้วผมก็ ฆ่าคนที่อยู่ตรง เสาไฟนะฮะ เฮ้ยตามพี่ฟองไปตามพี่ฟองไป อยากฆ่าแบบโดดลงท่อแล้วก็ปาดคอพี่ฟองอะ แบบโดดลงปุ๊บปาดปั๊บอะไรประมาณเนี้ย แทมตะดำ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 ไม่มีใครเดินมาด้วยเหรอ โหมาร์คมันเห็นแล้วอะ กะว่าจะแบบฆ่าแล้วก็แบบ ฆ่าแล้วก็ สวัสดีครับ มีใครอยู่ในห้องแอดมินไหมครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ในนี้ไหมครับ เฮ้ยมาร์คตาย มาร์คตาย เฮ้ยมาร์คตาย มาร์คตายนะเนี่ย เฮ้ย อยู่หน้าห้องไฟไงทางไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นอ่ะอยู่ทางเข้าอ่ะ ใกล้แถวๆประตูทางเข้าอ่ะ
งั้นพี่เล็กพี่อยู่ไหนครับผม
พี่อยู่specimen ครับ
ใครคือ specimen อ่ะ
นั่นน่ะสิ
specimen คือขวาล่างไงครับผมที่เป็นห้องยาวๆน่ะ
เฮ้ยฟองเดินมาจากขวาล่างทำไมฟองไม่เห็นพี่อ่ะ
เห็นไม่เห็นได้ไงพี่ก็ไม่เห็นฟองเหมือนกัน
เอ้า
เราไม่เห็นกันได้ไงว่าฟอง
ฟอง
ไอพี่อยู่ตอนนี้พี่อยู่นะฟองตอนนี้พี่อยู่เลยนะ ตอนนี้พี่อยู่ตรงนั้นเลยนะ
พี่วินบอกเขาไปว่าเรามีอาวุธลับอะไร
อาวุธลับอะไรอ่ะ
ถือว่าฟองจะเป็น
เรามีอาวุธลับคือ
แต่สองคนเขาสแกนกันแล้วถูกปะ
ใช่ครับผมแต่ว่าพี่ก้องอะอยู่
สแกนอะไร
เช็คชีพจร
มันก็เหลือพี่ก้องคนเดียวแล้วพี่ก้องเป็นอย่างนั้นน่ะจบไป
พี่ก้องเขาเช็คชีพจรนะ
แต่พี่อยู่
พี่เล็กคือคนเดียวที่ฟองไม่เห็น
พี่เห็นศพพี่เห็นศพตายอ่ะแล้วก็พี่ก็เดินออกไปหาเลยเมื่อกี้
ฟองพี่ไม่ได้เป็นฟังเสียงพี่ดีๆนะน้ำเสียงพี่
เพื่อ
ไม่ได้เป็นนะฟองนะ
ให้มันโอเค1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6
เราคิดได้ skip ได้ skip ได้กูจะตายแล้ว
ใจพ่อยหมาตัวนี่เอาพี่อเล็ก ที่โดนโหวต
โอ้โห
อะไรวะ มันตัดสินกันอย่างนี้ได้เหรอ
เฮ้ยถูกกูตาย
แล้วมันถูกปะเนี่ย
พี่อเล็ก
เป็น พี่ก้องเป็น
1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6 7
ยังไม่หยุดนับอีกตายเหอะอย่างเงี้ย
จบแล้ว
แล้ว
ฆาตกรมันฆ่าแล้วมันไปอยู่กอง
ผมกำลังจะดูปุ่มเลยว่ามันตั้งไว้กี่วิพี่
พี่ไม่กดอ่ะผมไม่รู้
ผมไม่รู้ว่ามันตั้งไว้กี่วิ
20คิวกูดาว30
โอ้ย พี่ใหม่ พี่ใหม่
คนที่3เฉยแล้ว
พันพี่
<laughs> ผมก็
เป็นคนที่สามเนี่ยตลุดเฉยเลยอะ
โคตรจบอะ
เหมือนไอ้นี่มันยังไม่เสร็จอ่ะผมก็คิดว่ากลัวไอ้นี่มันเสร็จไอ้เสร็จก่อนอ่ะผมก็มัวแต่เปิดดูอะไรนะไอ้ react อ่ะมัวแต่เปิดดู react กดเข้าไปเอาหมดแล้วเหรอ
เหลือ20วิพี่ก็ได้เลย20วิก็ได้เดี๋ยวปิดประตูช่วยได้พี่
1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกหรอกเหรอฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ลงคลิปทุกวันเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป